ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนา มาว่าได้พบน้องคือทางสุขความรักพบเป็นอาภาษา สา มัคคี โอ้สาวแลบ้านนา เจ้าสวยเป็นดังประจันดวงเพ็ญ ร้องเป็นสีไอ้ของฝากน้องฝากไมตรีเราต้องการรัก เลยเหลือใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความรักให้สดใสหวังว่าน้องคนดี คงเห็นใจลืมเทว่าอายากจน คนบ่ มี ไอ้ขาดเงินทอง
อ่าก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เราก็มาลงเป็นเครื่องเสียงนะครับก็เป็นหนังกลางแปลงนะครับก็จุ๊บอินเตอร์เลยนะครับผมก็ผมก็จะไม่ค่อยได้รับงานนะครับก็จะเน้นเป็นงานช่วยนะครับอันนี้วันนี้ก็เปิดตลาดใหม่นะครับแล้วก็มาลงช่วยนะครับวันนี้ก็ ผมทำหลายธุรกิจนะครับจะมีเครื่องหยอดผ้าซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าแล้วก็จะมีร้านชานมนะครับผมก็จะทำหลายอย่างวันนี้ก็เปิดสถานที่ใหม่นะครับเป็นเปิดตลาดใหม่ตามหมู่บ้านตามชุมชนแบบนี้ครับเราก็จะมาช่วยเปิดช่วยฉายให้นะครับก็วันนี้ก็มา test ระบบด้วยนะครับชุดนี้จะเป็นนะครับชุดหนังกลางแปลงนะครับเบสสิบสองดอกนะครับข้างละหกดอกนะวันนี้เราใช้ตู้ผีนะครับยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมแล้วก็ horn สี่ปากนะครับแล้วก็แหลมสิบหกหัวนะครับผมแล้วก็ power STOM เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้วันนี้ได้มา test แล้วนะครับใครที่รอนะครับ แท่นที่ขับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะครับ แปดดอกนะครับเราทำสี่ channel ออกมานะครับ channel ละสองดอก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 นะครับลูกค้าก็เลือกเอาได้เลยนะครับเราทำตั้งแต่ หกพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ แปดพันห้าร้อย หมื่นวัตต์ หมื่นสอง หมื่นห้า อันเนี้ยถ้าเป็นสอง channel นะครับมันจะไม่สามารถขับ channel ละสี่ดอกได้นะแต่ถ้าทำสี่ channel ปุ๊บมันสามารถขับ channel ละสองดอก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  จะสามารถขับได้ถึงแปดดอกนะครับอย่างตอนเนี้ยผมใช้แค่สี่ channel ตัวนี้ขับแปดดอกแล้วก็ตัวกลางนะครับส่วนสองตัวนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับผมไม่ได้เปิดนะครับผมก็ประมาณนี้นะดูอุปกรณ์ภายในของเรานะสี่ channel แปดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับขับยี่สิบเอ็ดนะครับ แปดดอกนะตอนนี้ขับยี่สิบสี่อยู่แปดดอกนะเนี่ยยี่สิบสี่นิ้ว แปดดอกนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกสี่ดอก ถ้าทำสอง channel อ่ะก็จะขับได้ประมาณ สี่ถึงหก ดอกนะแต่ถ้าทำสี่ channel เนี่ยเห็นไหม มันจะขับได้เยอะนะครับอันนี้วงจรก็จะเป็น full bridge หมดเลย อะไรรับประกันตลอดชีพมาดูหม้อแปลงดูถอยดูทองแดงเราครับ เรารับประกันตลอดชีพนะครับเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยสี่ channel ก็สวยๆแบบนี้นะ ตัวก็จะยาวๆแบบนี้ก็แนวเครื่องไฟแนวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ พัดลมก็จะแรงเลยนะด้านหลังก็จะมี Speakon นะครับมี terminal ให้เรียบร้อย นี่ครับ Super Turbo วี ไอ พี ตัวนี้เปิดตัวอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทถ้าใครมีงบน้อยนะครับ อ่าจะมีงบ อ่าทำสัก หกพันห้าร้อย นะครับเราก็ทำให้นะ หกพันห้าร้อย หรือว่า ห้าพันห้าร้อย ก็ได้นะ นะครับผม อันนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับถ้างบ สี่หมื่น ก็ได้ เจ็ดพัน ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ สามหมื่นห้าพัน ก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับลูกค้าก็ลองติดต่อเข้ามาตัวนี้ แปดจุดห้า เค นะครับนี่ สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ ถ้าเป็น แปดจุดห้า เค เป็นสอง Channel นะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทก็คือทำสี่ Channel อ่ะเราสามารถขับได้เยอะกว่านะครับแต่ถ้าทำสอง Channel นะครับถ้าเทียบกันสอง Channel จะแรงกว่าแต่ขับจำนวนดอกได้น้อยกว่าลูกค้างงไหมอย่างเงี้ยถ้าขับยี่สิบสี่นะครับ Channel ละสองก็จะได้แปดดอกแต่ถ้าตัวนี้เป็น แปดพันห้าร้อย ขับยี่สิบสี่ครั้งละสองก็จะได้แค่สี่ดอกนะครับแต่ถ้าเทียบกันตัวนี้แรงกว่าแต่ตัวนี้เราสามารถ ขับได้ยาวๆนะครับโดยที่มันไม่พังแต่ถ้าไปพ่วงตรงนี้ข้างละสี่มีโอกาสพังนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเทอร์โบของเรานะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มาขายนะใครอยากจะให้เราจัดทั้งเซตแบบนี้ทั้งเครื่องไฟทั้งหนังเราก็จัดให้ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยอย่าเลือกแบบไหนอยากจะได้อะไรจอพร้อม ช้อมจอพร้อมผ้านะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับดนตรีเวทีนะครับภาพยนตร์นะครับเครื่องไฟเราจัดให้ได้หมด power เรานะครับดูแลหลังการขายตลอดชีพนะครับ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ไม่ผิดหวังนี่อันนี้ก็เจ้าของจอสี่พี่น้องภาพยนตร์ที่เคยซื้อของเราไปนะครับก็อยู่ในทีมงานกันก็มาช่วยดูช่วยตั้งกันนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับท้ายคลิปก็ ฟังเพลงซาวเบาๆแล้วกันนะครับผมใครสนใจนะครับ power amp นะฮะหนักๆนะดูนะ ยาวจะเป็นเมตรกันเลยทีเดียวนะของเรานะฮะ เป็นร้อยกิโลนะครับเพราะว่ากล่องเราทำเจ็ดนิ้วนะครับกล่องเจ็ดนิ้วนะครับไฟวิ่งยี่สิบเมตรนะครับ นี่หูยกเสาอลูมิเนียมเฉพาะกล่องใบหนึ่งก็ หกพัน แล้วนะเฉพาะกล่องนะหม้อแปลงลูกละหมื่นกว่า นะแล้วเราก็มารับประกันดูแลหลังการขายลูกค้าอีกนะครับผมก็สนใจ power สนใจชุดแบบนี้นะครับแล้วก็สนใจหนังนะครับสามารถจ้างได้นะนครปฐมนะครับราชบุรีนะครับใกล้ๆนะ ถ้ามีงบก็ลองจ้างมาดูนะครับเรา เราออกตั้งแต่ ห้าพัน บาทนะใกล้ๆนะถ้าไกลๆขอค่าน้ำมัน ห้าพัน บาทเราก็จะ อ่าชุด ห้าพัน เราจะให้เบสแปดนะครับเบสแปดดอกนะครับ อย่างตัวนี้หก หกพัน เจ็ดพัน ก็จะได้เบสสิบสองดอกนะครับผมแล้วก็ เบสยี่สิบสี่ดอกผมออกอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าใจอยากจะฟังหนักๆกว่านี้ เบสยี่สิบสี่ดอก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับใครที่จะจ้างเราไปฉายนะครับ หนังหนึ่งเรื่องครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฉายเยอะครับฉายหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มผมก็จะฉายละวันนี้ก็จะเปิดร้านนะครับธุรกิจใหม่ของเราหลายๆอย่างนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากลูกค้าไว้ด้วยอยากได้ power ที่ดูแลหลังการขายตลอดชีพนะครับอยากได้ทีมงานที่มาตรฐานในการทำงานนะครับผมก็ติดต่อเข้ามานะครับจะซื้อ power อย่างเดียวซื้อดอกอย่างเดียวตีตู้อย่างเดียวซื้อจออย่างเดียวเราขายทั้งหมด วันนี้ผมลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงซาวสายคลิปกันนะจ๊ะบาย
เชียบตุยนูเลย